สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติพาเพลิน วันนี้พาคุณผู้ชมมา ชมต้นยูคาที่ปลูกไว้ว่าจิ้งหรีดจะกัดหรือเปล่า ก่อนที่ จะไปชมคลิป ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้บ้านสวนด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ไปเลยค่ะ ไปชมกันเลยว่ามีจิ้งหรีดกัด ต้น ยูคาหรือเปล่าค่ะ นี่ไงจิ้งหรีดตัวใหญ่ ระหว่างต้นแบบนี้1.50 เมตรค่ะคุณผู้ชม ระหว่างแบบนี้2 เมตรค่ะ ปลูกไป500-600 ต้นเนาะ ประมาณ600 ต้น ไม่ประมาณละค่ะซื้อมา600 ต้นนี่ค่ะ ไปดูซิ ว่าจะมีจิ้งหรีดกัดหรือเปล่า ตัวอันตรายก็คือจิ้งหรีดนี่แหละค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ อันนี้เราปลูกแล้วเราก็ทำหลักเล็กๆแล้วก็มามัดติดค่ะคือกันเขาล้มเขาเอ็นนี่แหละค่ะคือประคองต้นเขาเนาะ เราไถหนึ่งรอบค่ะคุณผู้ชมไถแล้วก็จ้างเขาไถค่ะจ้างเขาไถแล้วก็จ้างเขามาปั่น ปั่นแล้วเราก็มาฉีดยาฆ่าหญ้าฉีดยาคุมเลยค่ะไม่งั้นหญ้าผักควายเยอะมาก เม็ดเขาแบบแก่แล้วร่วง ถ้าเราไม่ฉีดยาคุมนี่ขึ้นเต็มเลยค่ะ เราจะดูแลไม่ไหว นี่ไง นี่ไงค่ะ ตรงนี้ไงกัดไปหนึ่งต้น เหลือแต่หลัก ต้องไปซื้อมาตั้งไว้ค่ะคุณผู้ชมซื้อมาตั้งไว้สัก50 ต้นเนาะถ้ากัดเราก็ปลูกเสริมปลูกแซม ปลูกช่วงนี้ดูแลยากหน่อยเพราะว่า หญ้าก็จะแรงแล้วก็จิ้งหรีดก็จะกัด ยูคานี่จะโตช้ากว่ากระดาษดับเบิลเอค่ะ กระดาษดับเบิลเอนี่2 ปีครึ่งหรือ3 ปีนี่ก็ตัดขายได้แล้ว ยูคานี่อยู่ประมาณ ถ้า3 ปีเป็นไม้เข็มค่ะ ไม้เข็มต้นเท่าน่องอะไรอย่างนี้ค่ะ นี่ว่า เอาไว้แบบ ประมาณ5 ปีจะได้ไม้ใหญ่หน่อย แล้ว บ้านสวนชอบ พ่อบ้านเขาชอบทำเพิงนู่นเพิงนี่ค่ะ ไม้ยูคานี่ตัดแล้วก็ไปทุบเนาะ ทุบแล้วเอาเปลือกออกทำเป็นโครงสร้างดีมากเลยค่ะ สวยงามด้วยค่ะ สวยงามแล้วก็ทนค่ะ ให้เขาไม่ได้เจอฝนเจอแดดนี่ ดีมากๆพ่อบ้านชอบ ทำนู่นทำนี่ ต้นนี้คงจะตายแล้วมั้งนี่ เนี่ย ไม่สดชื่นเลย นี่ค่ะตัวการของเขาจิ้งหรีดน้อยค่ะจิ้งหรีดน้อยกำลังปากไวเลยค่ะ เดี๋ยววันหน้าไปธุระกำแพงก็แวะซื้อมาไว้ ถ้าปลายปีเขาจะขายต้น2 บาทค่ะ เพราะว่ามันจะโตกว่านี้ เพราะช่วงนี้ต้นมันเล็ก อย่างนี้เขาขายต้นละบาทค่ะ โอ้กัดเรื่อยๆเลย50 ต้นจะพอไหมเนี่ย ซื้อมาเตรียมไว้อ่ะ นี่ไง นี่ก็กัด นี่ไง นี่ไง ขุยของเขา จิ้งหรีดนี่เขาจะ กัดได้หมด ใครทอดปลาทูเนาะกลิ่นปลาทูโชยมากลางทุ่ง พาคุณผู้ชมมาชมยูคาน้อยค่ะเพิ่งปลูกว่า จิ้งหรีดจะกัดหรือเปล่ากัดจริงๆค่ะกัดไปหลายต้นเลย พ่อบ้านก็เตรียมมาหลักมาเสียบแล้วก็เอาเชือกปอมัดค่ะมัดกันเขาล้มเขาเอ็น หนึ่ง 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 หนึ่งสองสามเหรอลูก แล้วปลูกต้นยูคาก็หวังไว้ใช้ด้วยค่ะคุณผู้ชม ไว้ทำโครงสร้างด้วยตัดเผาถ่านด้วย อีกประมาณสักเดือนสองเดือนก็คงจะสวยแล้วค่ะ คุยจิ้งหรีด คุยจิ้งหรีด แล้วก็ต้นยูคา ต้นยูคาต้นนี้จะรอดไหมเนาะ จิ้งหรีดน้อยค่ะ กำลังปากไวเลย <laughs> ลุกขึ้นลูกลุกขึ้นฟอร์จูนล้ม
ไก่ดึกก่อนไก่ดึกก่อนไก่ดึกก่อน ไก่เด้อ
โอ้เดี๋ยวอย่าพึ่งลูกอย่าพึ่ง stop อย่าพึ่ง stop เดี๋ยวก่อนดูก่อน
ไก่เด้อจ้า ไก่เด้อก็ไก่
ไหนดูสิ เอาใส่ไว้ตัดเผาถ่านจ้ะ แล้วก็ตัดเป็นท่อนๆ ไอ้ใช้แบบเป็นฟืน <laughs> หุงหากับข้าวได้เลย เราปลูกไว้ใช้ ปลูกไว้ใช้งาน มะขามกระดานไม่รุ่งเหรอ <laughs> มันไม่รุ่งเรืองเหรอ มันเปรี้ยวจัดเขาไม่ซื้อเลย ทำมะขามเปียกไปขายไม่ซื้อเลย เออ มันไม่หวาน จ้ะ มะขามกระดาน มะขามเปรี้ยว ทำเป็นมะขามเปียกไปขายเขาไม่ซื้อ แบบว่ามันเปรี้ยวโดๆ คุยกับเพื่อนบ้านค่ะคุณผู้ชม เพื่อนบ้านแบบต่างคนต่างทำงานกันเนาะ ไอ้บอกตาสิคุยหาจิ้งหรีด บอกตาสิ เออเจอตะขาบน้อย ตาก็ขยันขยัน ตา70 ปีแล้วเนาะยังขยันอยู่
นี่
จ้ะ พามานอกสถานที่ค่ะมาซื้อผักกาด ผักกาดหอมเนาะ เขาเรียกผักกาดอะไรอาเตย เออผักสลัดเนาะ ผักหน้าฝนมันก็เป็นลักษณะนี้แหละดินมันแน่น อย่าเพิ่งลง <laughs> พอจุนนี่นะ โอ้โห โอ้ นี่ไง เออ นี่เอาจุบุจุบุนี่ก็ได้นี่
เอานี่ค่ะ baby cos ที่ป้าซื้อไปกิน
เออ นี่จ้ะ จ้ะ เอา baby cos ก็ได้ ปลูก เอา 20 บาทพอ เดี๋ยวมาซื้อใหม่ เป็นผักออร์แกนิก ปลูกแต่ผักกาดหอมทั้งนั้นเลย แต่หลายพันเนาะ ขุดนา ทำสวนผสมผสาน ครึ้มๆหน่อยเนาะ มืดๆ ทางนี้งาม นี่นี่งาม ผัก เหรอ เหรอ บี้เหรอ บี้เอาเปลือกออกใช่ไหม เออ เอาออกยาก เออ จ้ะจ้ะ แค่นั้นก็กินไปหลายวันนะ เพราะว่าไม่ได้ตั้งหน้าตั้งตากินหรอก กินก้านสองก้าน เพราะว่าคนที่บ้านเขาไม่ค่อยกินกัน กินแต่ยายนี่แหละ นี่จ้ะ นี่ยายเอาถุงมาด้วยนะเนี่ย เพราะว่า โอ้ยยาย โอ้ย
จับเลยจ้ะ
ไม่จับหรอกลูก อ่ะ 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 นี่นี่นี่มาซื้อผัก นี่ ไหนไหนชูสิ ชูสิ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อุ้ย ไป ได้ผักแล้วเดินกลับ ไป เดินกลับไปหารถแล้ว ไป อยู่ใกล้ๆนี่เองค่ะ ติดสวน ผักกาดหอมออร์แกนิก ไป เดินดีๆลูก ไป มาทางนี้ลูก มาทางนี้ ไม่เอา ไม่เล่น ไม่เล่น วางก่อนครับ ไปไปไป ขึ้นรถเราเร็ว ไป ขึ้นรถ ขึ้นรถ นี่ สระปลาขาว ปลาขาว ไป ไป ขึ้นรถ ขึ้นรถ อ้าว ถึงรถแล้ว ไปขึ้นรถกัน อ่ะ ขึ้นรถ